สวัสดีค่ะกับช่องใหม่ของเรา KyuKyu Vlog นะคะ วันนี้จะพามาชมร้านกาแฟใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ เห็นบรรยากาศสวยๆดีๆ อยากให้ทุกคนเห็นวิวของภาคใต้นะตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนบ่ายเราถ่ายเก็บไว้ดูมีฝนตกด้วยนะคะ มีเด็กไปเต้นโชว์ดูเด็กหน่อยนะคะ
อยู่เข้ามาลูกมันร้อนมันร้อน อามิถ่ายวิวครับ
ใครมีแผนจะมาเที่ยวกระบี่ช่วงนี้ดูฝนดูอากาศด้วยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมีภาพฝนตกนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ KyuKyu Vlog นั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีอะไรอัปเดตเราจะมาลงคลิปให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ